สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
Du kannst weiter.
วันนี้นะคะแอดมินจะมาแชร์ประสบการณ์การฉีดวัคซีนป้องกันโควิด เข็มแรกนะคะแอดมินเพิ่งจะฉีดเข็มแรกก็คือวันนี้เลยนะคะวันนี้คือวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ
โมเดอร์นานะคะ
สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อันนี้เข็มแรกค่ะ
แอดมินได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ของโมเดอร์นา
ตอนเวลา ห้าโมงเย็นสิบนาทีนะคะ
เข็มแรกแล้วก็เข็มที่สองก็รออีกหนึ่งเดือนนะคะฉีดเมื่อกี้ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่แอดมินอัดคลิป มาแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆก็คือมันเป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีนะคะของประเทศสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีก็ผ่านมาประมาณเนี่ยสองชั่วโมงอะตีไว้
ก็จะตื่นเต้นนิดนึง
ก็จะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังนะคะแต่ว่าเดี๋ยวแอดมินจะโชว์อธิบายก่อนนะคะว่าที่สวิตเซอร์แลนด์จะฉีดวัคซีนให้กับคนในประเทศ มีอยู่แค่สองยี่ห้อนะคะก็คือไฟเซอร์กับ Moderna ไฟเซอร์นี่ก็คือจะต้องเก็บไว้ในอุณหภูมิลบเจ็ดสิบองศา ซึ่ง ตัวไฟเซอร์เนี้ยเขาจะฉีดให้ เขาจะฉีดอยู่ที่ศูนย์ใหญ่นะคะก็คือศูนย์ใหญ่ศูนย์ใหญ่ของของวัคซีนแล้วก็อีกตัวก็คือโมเดเอ่อ Moderna Moderna นี้เราจะฉีดกับคุณหมอประจำตัวนะคะหรือหรือคนสวิตเซอร์แลนด์เขาจะเรียกว่าหมอบ้าน เขาจะฉีดตัว Moderna นะคะเพราะว่า Moderna นี้
หมอมือเบามากไม่เจ็บเลยค่ะ
จะเก็บไว้ในอุณหภูมิลบยี่สิบองศาซึ่งตามคลินิกของคุณหมอเขาก็จะมีตัว ตู้เก็บยาซึ่งลบยี่สิบองศาแต่ลบเจ็ดสิบองศาเนี่ยเขาจะไม่มีเพราะฉะนั้นไฟเซอร์จะไปฉีดในศูนย์ใหญ่ส่วน Moderna จะฉีดที่ คุณหมอบ้านนะคะส่วนแอดมินเองได้ฉีด Moderna นะคะซึ่ง Moderna นี้เป็นวัคซีนที่บริษัทที่ผลิตนะคะเหมือนเจ้าของอ่ะเป็นสหรัฐอเมริกาแต่ว่า Moderna ตัวนี้ผลิตที่เมืองวาลิสประเทศสวิตเซอร์แลนด์อันนี้แอดมินไม่ได้ตีต่างขึ้นมาเองนะคะคุณหมอเป็นคนอธิบายเองว่าโอเคเขาน่าจะมีฐานผลิตอยู่หลายประเทศแต่ว่าตัววัคซีนที่ฉีดให้คนที่สวิตเซอร์แลนด์นี่ ผลิตอยู่ที่เมืองวาลิสประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพราะฉะนั้นแอดมินก็จึง ค่อนข้างมีความมั่นใจในประสิทธิภาพของตัววัคซีนนะคะ หลังจากที่เราฉีดแล้วเราก็จะได้ตัวนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินขอปิดชื่อ นี่คือพาสปอร์ตพาสปอร์ตที่คุณหมอจะให้เรามาซึ่งพาสพาสปอร์ตตัวนี้นะคะก็เนี่ยตรงนี้ก็จะ บอกเลยว่าเป็นมาจาก ดับเบิลยู เอช โอ นะคะก็คือมาจากองค์การอนามัยโลกนะคะเป็นนี่แหละ World Health Organization นี่ค่ะก็ จะได้ตัวนี้มาแล้วข้างในเขาก็จะ นี่ค่ะ เนี่ยก็จะเขียนบอกเลยว่า คุณฉีดวัคซีนวันไหน ชื่อวัคซีนอะไร ก็จะได้ตัวนี้ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคต เราจะต้องมีตัวนี้เพื่อใช้ในการเดินทางระหว่างประเทศกันนะคะ นี่แอดมินก็ได้มาแล้ว ก็นี่เป็นแอดมินก็อธิบายคร่าวๆนะคะ แล้วก็ คุณหมอบอกว่าตัว Moderna เนี้ยนะคะ ประสิทธิภาพก็เป็นที่รู้กันว่า ประสิทธิภาพก็สูง เก้าสิบสี่จุดห้า อยู่ประมาณนี้นะคะเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณหมอบอกว่าตัวนี้ตัว Moderna เนี่ย จะมีผลข้างเคียงน้อยกว่า ก็คือจะมีผู้ป่วยที่ฉีดแล้วแพ้น้อยกว่าตัวไฟเซอร์ แต่ไฟเซอร์เนี่ยคุณภาพของเขาจะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลย แต่เขาอาจจะมีผลข้างเคียง มากกว่าสำหรับคนที่มีอาการแพ้นะคะ ส่วนแอดมินเอง ตอนฉีดก็ไม่ได้รู้สึกอะไรคุณหมอมือเบามากนะคะ แล้วก็หลังฉีดตอนนี้สองชั่วโมงก็ยังไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ยังไม่เจ็บยังไม่ปวด ยังไม่เมื่อยยังไม่เป็นอะไรเลยนะคะ ก็ ก็มาดูกันนะคะว่าหลังจากเนี้ยไปหนึ่งวันแอดมินจะมีความจะแพ้ไหมจะเหนื่อยไหมหรือมันเป็นยังไงเดี๋ยวแอดมินจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้แอดมินก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะคะ ใครหลายคนที่ กลัวว่าฉีดแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ลองพิจารณากันนะคะ อันนี้แอดมิน ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าของแอดมินคือที่สวิตเซอร์แลนด์เขาฉีดไฟเซอร์กับ Moderna นะคะ ส่วนที่เมืองไทยเนี่ย ก็อย่างที่รู้นะคะว่า เหมือนที่รู้ๆกันนะคะว่าวัคซีนที่เมืองไทยไม่ใช่วัคซีนที่ ที่คุณภาพ เขาเขาดีเลยอย่างพูดง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่าวัคซีนที่ใช้ฉีดที่เมืองไทยไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคหรอ มันเป็นตัวเชื้อที่ตายแล้วอะค่ะ แต่ว่าที่แอดมินได้นี่คือมันเป็นเชื้อเชื้อเชื้อตัวเป็นๆอยู่นะคะ หลังจากฉีดแล้ว Moderna วันนี้นะคะแอดมินก็จะได้ฉีดเข็มที่สองก็ อีกสี่อาทิตย์ถัดไปก็คุณหมอนัดแล้วก็คือประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปดเดือนหน้าแอดมินก็จะได้ฉีดเข็มที่สองนะคะ ยังไงก็แอดมินก็จะมาแชร์เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทั่วโลกไม่ว่าใครที่ได้เห็นคลิปของแอดมินนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพนะคะโควิดตัวนี้หลายคนอาจจะบอก มันเป็นแค่ไข้หวัด แน่นอนค่ะมันจะเป็นแค่ไข้หวัดถ้าวันหนึ่งคุณไม่ได้เสียชีวิตจากมันหรือคนในครอบครัวของคุณไม่ได้เสียชีวิตจากโควิด แต่ถ้าคนในครอบครัวของคุณเสียชีวิตจากโควิดเมื่อไหร่มันจะไม่ใช่แค่ไข้หวัดแล้วค่ะ เหมือนตอนนี้นะคะที่วงการบันเทิงเสียสูญเสียนาค่อมไป ก็เป็นอะไรที่ มันมันพูดไม่ออกอะค่ะ ถ้าทุกคนได้รับโคเอ้ยได้รับวัคซีนเร็วกว่านี้ ก็คงจะไม่มีคนตายนะคะ ก็สู้กันต่อไปนะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็ดูแลสุขภาพด้วยมินก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะว่า โอเคมินไปฉีดเข็มแรกมาแล้ว ยังไม่รู้สึกอะไรแล้วก็ไม่มีอาการแพ้ใด ๆนะคะ ของแอดมินเป็น Moderna นะคะ ซึ่งเป็นวัคซีนของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่ผลิตอยู่ที่เมืองวาลิสประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะแอดมินฉีดกับคุณหมอบ้านก็คือคุณหมอประจำตัว ก็ ก็จะอาจจะสะดวกสบายนิดนึงนะคะ ก็ <laughs> ยังไงก็แอดมินจะมาแชร์ประสบการณ์อีกครั้งนะคะ เพื่อนๆขอบคุณมากนะคะหวังว่าคลิปของแอดมินจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ